สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ทุกคนนะครับ มาพบพ้อกับบ่าวบอยครับผมมื้อนี้ พี่น้อง บ่าวบอยได้นี่มาต้อนครับ ผัดหน่อไม้ใส่ไก่พี่น้อง ผัดหน่อไม้ ผัดพริกแกงครับ ใส่ไก่ครับ ข้าวสวยพี่น้อง เอ้า มาครับ มา มา ทางไกล ทางไกลครับ ไข่ดาว ไข่ดาว พี่น้อง ไข่ดาว มื้อนี้บ่มีผักครับ ผักแกล้มครับผม มื้อนี้ฟ้าว <laughs> มาพี่น้องมา โอ้ บ่ไหวแล้ว หิวแล้วพี่น้อง ผัดหน่อไม้ ผัดหน่อไม้กับข้าวสวยเข้ามาเนี่ย โอ้ย จักสิถือจักสินี่ ผัดใส่บักพริก นี่ พริกแกง แซ่บ ไข่ดาวเยิ้มๆ เลย ขออนุญาตใส่มือนะครับ นี่ ผัดใส่บักพริกเขียว นัวดีแฮงพี่น้องเอ้ย อาหารมื้อนี้ อาหารเมนูไทย <laughs> กินกับข้าวสวยครับพี่น้อง แซ่บ เฮ็ดง่ายๆ นะครับ รวดเร็วทันใจ ยั่วๆ เลย เบิดเลย สุดยอดพี่น้องนะ บ๊ายบาย